ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็คือจะเป็นสีคาราเมลนะคะ แล้วก็ตัดขอบด้วยหนังหนังดำนะคะ รุ่นนี้จะเป็นแบบใบใหญ่นะ ใบใหญ่นะคะ ตัวสายเขาก็จะเป็นหนังดำเหมือนกันนะคะ นี่นะ เป็นหนังดำก็คือไม่สามารถถอดสายได้นะคะ เป็นแบบว่าสายยึดติดกับตัวกระเป๋านะ ส่วนด้านหลังเขาก็จะมีช่องซิปให้หนึ่งช่องนะคะอ่า ด้านในเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันก่อนนะคะ ด้านในเขาก็จะเป็นช่องโล่งๆเลยนะคะหนึ่งช่องไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็มีช่องเล็กข้างนี้นะคะ เล็กๆหนึ่งช่องแค่นั้นนะ นี่นะคะ ตัวกระเป๋า เอ่อ เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดให้ ขนาดนุ่นวัดจากปากกระเป๋านะฝั่งนี้นะคะ ถึงฝั่งนี้นะ ประมาณสิบนิ้วนะคะ โดยประมาณนะ ก็อาจจะคลาดเคลื่อนบ้างนะคะ แล้วก็ความสูงของเขาประมาณเก้านิ้วนะคะ โดยประมาณนะเก้านิ้ว แล้วก็ตัวฐานกระเป๋าตรงนี้ของเขานะคะ ประมาณสองนิ้วครึ่งนะ ก็สำหรับใบนี้นะคะ สายสามารถปรับระดับได้นะคะสะพายแล้วก็ประมาณนี้ นี่นะคะ ก็ใครสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับใบนี้